สวัสดีครับ หมออั๋น The Longevist นะครับ วันนี้เรามาคุยกันต่อนะฮะในเรื่องของหนังสือ Good Energy เล่มนี้นะครับนะเรามากันครึ่งเล่มแล้วนะครับนะก็บทนี้เนี่ยเขาจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับทำยังไงนะฮะจะสร้างอาหารที่เป็นมื้ออาหารแต่ละมื้อเพื่อให้มี Good Energy ได้ยังไงนะครับ ก็จะเป็นอาหารที่ช่วยในการสร้างไมโตคอนเดรียนะครับเขาเริ่มต้นด้วยการ พูดถึง policy maker นะฮะคนที่มีอำนาจทางภาครัฐนะฮะหรือว่าสถาบันงานวิจัยต่างๆเนี่ยนะครับ มันมี conflict of interest อยู่ระหว่าง อุตสาหกรรมต่างๆ ที่อุตสาหกรรมอาหารที่เขาจะใช้น้ำตาลหรืออะไรเงี้ยนะฮะ บางส่วนเนี่ยเขาจะให้ funding นะครับกับผู้วิจัยนะครับ แล้วถ้าเป็นงานวิจัยที่ได้รับ funding เนี่ยก็มักจะบอกว่า พวกน้ำตาลพวกของหวานเนี่ยไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหากับสุขภาพ นะฮะถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่งานวิจัยออกมาบอกว่าไม่มีปัญหากับสุขภาพ ในขณะที่ถ้าเป็นงานวิจัยแบบอิสระที่ไม่ได้รับ funding จากพวกอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยนะครับ ก็จะบอกว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผลงานวิจัยออกมาเนี่ยก็จะบอกว่า เครื่องดื่มนะครับหรือว่าอาหารที่เติมน้ำตาลเนี่ยจะมีปัญหากับสุขภาพนะฮะฉะนั้น การดูงานวิจัยการอ่านงานวิจัยต่างๆก็ต้องระวังเหมือนกันว่าไอ้งานวิจัยนั้นเนี่ยบริษัทยาเจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหรือว่า อุตสาหกรรมอาหารที่ได้รับประโยชน์มันมีเข้ามาเกี่ยวข้องไหมนะครับนะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยคือเราต้องพยายามดูแลลูกหลานของเรานะครับที่ทานอาหาร ต่างๆเนี่ยนะครับควรจะต้อง ให้ความสำคัญกับการที่ เอ่อเลี่ยงน้ำตาลเลี่ยงของหวานนะครับแล้วก็ เขาก็ยังเน้นย้ำในเรื่องของอาหารในรูปแบบที่ไม่ได้ผ่านการแปรรูปนะครับอาหารที่เป็นแนวของออร์แกนิก นะครับแม้กระทั่งเรื่องของน้ำดื่มน้ำเปล่าเนี่ยนะครับนะเขามีงานศึกษาที่ในอเมริกานะครับว่า ในน้ำดื่มเนี่ยมันอาจจะมีสารพิษสารโลหะหนักปนเปื้อนได้นะครับอย่างเช่นเขาบอกบอกว่า ในพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยนะครับมันมีหน่วยงานเรียกว่า Environmental Working Group อี ดับเบิลยู จี เนี่ยนะครับเขาไปสำรวจน้ำประปาสำรวจน้ำดื่มเนี่ยปรากฏว่า พบว่ามีสารหนูหรือว่าอาร์เซนิกเนี่ยสูงขึ้นกว่าปกติเนี่ยแปดร้อยยี่สิบเท่านะฮะจากค่าที่เป็นค่าปกติ นะครับฉะนั้นการที่ได้รับน้ำนะครับก็ต้องดูอย่างถ้าเรามีน้ำที่บ้านนะฮะก็ดูว่า เครื่องกรองน้ำเรากรองเหมาะสมไหมเปลี่ยนไส้กรองตามกำหนดหรือเปล่านะครับ กลุ่มที่สองที่เขาแนะนำเนี่ยก็คืออยากจะให้ได้พวกธัญพืชนะครับซึ่ง คำว่าธัญพืชของเขาเนี่ยก็ต้องเป็นธัญพืชที่เป็น whole grain นะครับไม่ใช่เป็นพวกซีเรียลหรือว่าไม่ใช่เป็นพวกที่มันแปรรูปไปแล้วนะครับแล้วก็ สิ่งที่เขาอยากจะได้เนี่ยก็คืออยากจะให้เป็นพวกเอ่อ เป็นออร์แกนิกนะครับที่ไม่ใช่เป็นแบบอุตสาหกรรมนะครับซึ่งก็ จริงๆชีวิตประจำวันเราก็จะหา พวกนี้ยากเหมือนกันนะครับ เขาให้ definition นะครับของเรื่องของการแปรรูปอาหารหรืออาหารที่ถูกแปรรูปไปเนี่ยนะครับ เอ่อกลุ่มแรกเนี่ยก็คือไม่ได้ไม่แปรรูปเลยหรือว่าแปรรูปน้อยมากก็จะเป็นพวก whole food เป็นเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่เป็นธัญพืชเป็นผักนะครับเป็นปลาที่เราเห็นยังรู้ดูปุ๊บก็รู้เลยว่ามันทำมาจากอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นไม่แปรรูป นะ อันที่สองคือเอ่อบางส่วนที่ต้องถูกแปรรูปมาเพื่อเป็นส่วนประกอบของอาหารนะครับอย่างเช่นพวกน้ำมันน้ำตาลเนยไซรัปต่างๆพวกนี้นะครับหรือเกลือนะครับพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ ถูกแปรรูปมาบ้างเราก็จะใช้มาปรุงอาหารนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวที่อันตรายเลยเนี่ยก็คือพวกอาหารแปรรูป นะครับซึ่งอาหารแปรรูปส่วนใหญ่เนี่ยมันจะต้องใส่พวกวัตถุกันเสียใส่สารที่มันทำให้คงทนอยู่นานขึ้นนะครับเช่นพวกขนมปัง นะครับพวกเบคอนพวกไซรัปต่างๆพวกนี้นะครับก็จะถือว่าเป็นกลุ่มแปรรูป แล้วก็มีกลุ่มสุดท้ายนะเขาเรียกว่า ultra processed food นะครับคือแปรรูปแบบชนิดรุนแรงเลยนะฮะก็ใส่ทั้งสีใส่ทั้งกลิ่นนะใส่ทั้งสารเคมีใส่ทั้งสารกันบูด นะครับแล้วก็ เรื่องของ ultra processed food เนี่ยนะครับความสำคัญคือในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับมีงานศึกษาอันนึงที่บอกว่า อาหารกลุ่ม ultra processed food เนี่ยนะครับจะเพิ่มความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคอ้วนนะครับถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถเพิ่มรอบเอวเราได้เพิ่มขึ้นกว่าอาหารปกติเนี่ย สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป็น metabolic syndrome เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้ ไขมันชนิดดีของเราลดต่ำลงไป หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นเขาก็พยายามอยากจะให้เลี่ยงนะครับส่วนที่เป็นเอ่อ synthetic food ทั้งหลายนะครับหรือว่า ultra processed food ทั้งหลายนะครับก็เป็นพวกเครื่องดื่มนะครับพวกเครื่องดื่มบำรุงกำลังทั้งหลายนะครับนมที่ปรุงแต่งรสชาติทั้งหลายเบเกอรี่นะครับซีเรียลกราโนล่านะครับ dairy product พวก โยเกิร์ตชนิดที่ไม่ใช่กรีกโยเกิร์ตนะครับ เนื้อแปรรูปทั้งหลายนะครับแล้วก็พวกขนมกรอบๆนะครับพวกอาหารแช่แข็งนะครับนะพวกนี้ก็คือกลุ่มของ อาหารที่เรียกว่า ultra processed food นะครับก็เป็นสิ่งที่เขาอยากจะให้หลีกเลี่ยง ทีนี้หลีกเลี่ยงพวกนั้นแล้วกินอะไรดีนะครับก็จะแนะนำให้กินเป็นพวกเขาจะใช้คำว่าเป็น good energy food นะครับคืออาหารที่มันมีวิตามินแร่ธาตุมีสารต้านอนุมูลอนุมูลอิสระสูง นะครับเขาอยากจะให้ทานอะไรบ้างอยากให้ทานวิตามินดีนะครับก็จะอยู่ในพวกปลาไข่ไข่แดงเห็ดนะครับก็จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับการสร้างพลังงานในเซลล์ แมกนีเซียมนะครับอยู่ในพวกธัญพืชนะครับในพวกถั่วทั้งหลายแหล่ผักโขม เซเลเนียมนะครับตัวนี้ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันด้วยนะครับก็อยู่ใน Brazil nut ปลาทูน่านะครับอยู่ในไข่นะครับอยู่ในปลาซาดีน สังกะสีนะครับก็ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันนะครับช่วยเรื่อง เป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยอยู่ในพวกหอยนางรมนะครับเมล็ดฟักทองพวกถั่วช็อกโกแลต วิตามิน บี รวมนะครับก็จะอยู่ในพวก เนื้อนะครับนะในไข่แดงในพวกเห็ดนะครับ alpha lipoic acid นะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยในการสร้างพลังงานในระดับเซลล์นะทำให้เสริม immune ด้วยนะครับก็อยู่ในพวกบรอกโคลีนะครับอยู่ในพวกมะเขือเทศผักโขม นะครับเครื่องในนะครับ แมงกานีสนะครับอันนี้ก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องเกี่ยวกับเอนไซม์ในร่างกาย นะก็อยู่ในพวกถั่วนะครับวิตามิน อี นะครับก็จะอยู่ในธัญพืชอะโวคาโดไขมันดีทั้งหลายนะครับ คิว เท็น นะครับจะอยู่ในพวกเนื้อสัตว์ ทอรีนนะครับทอรีนก็เป็นหนึ่งใน longevity supplement ที่มีงานวิจัยว่าทำให้อายุยืนยาวนะครับ L-carnitine พวกนี้จะอยู่ในเนื้อสัตว์หมดเลย นะครีเอทีนนะตัวนี้ก็เป็นอาหารเสริมที่เอาไว้ช่วยสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะครับ อีกกลุ่มกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มเรียกว่าโพลีฟีนอลนะครับก็จะเป็น กลุ่มที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับอย่างเช่น พวก เครื่องเทศต่างๆนะครับโกโก้เบอร์รี่นะครับพวกธัญพืชพวกถั่วนะครับแล้วก็พวกชานะครับพวกนี้ก็เป็นกลุ่มที่ให้เสริม fatty acid คือพวกโอเมก้าสามนะครับก็โอเมก้าสามก็พูดมาตั้งทุกบทก็พูดโอเมก้าสามหมดนะฮะก็ต้องลดสัดส่วนของโอเมก้าหกลงแล้วก็เพิ่มสัดส่วนของโอเมก้าสามซึ่งประกอบด้วย อี พี เอ ดี เอช เอ นะครับอันนี้ก็จะไปช่วยทำให้ลดการอักเสบในร่างกายได้ นะครับแล้วก็ไฟเบอร์นะครับนะพวกธัญพืชต่างๆนะครับพวกบุก นะครับแล้วก็อะโวคาโดถั่วพวกนี้นะครับก็จะไปทำให้เพิ่มโปร เพิ่มโปรไบโอติกนะครับแล้วก็เพิ่ม short chain fatty acid เพิ่มขึ้นมาได้ แล้วก็เขาอยากจะให้ทานพวกอาหารหมักดองนะครับก็เป็นกลุ่ม โปรไบโอติกนะครับนัตโตะคีเฟอร์เทมเป้นะฮะคอมบูชามิโซะนะครับพวกนี้ก็ทานได้นะครับ แล้วก็แนะนำให้ทานโปรตีนให้เพียงพอนะฮะถ้าเราสามารถทานโปรตีนเพียงพอได้เนี่ย มันก็จะช่วยในเรื่องของฮอร์โมนช่วยในเรื่องความอยากอาหารช่วยทำให้อยู่ท้องนานขึ้นแล้วก็ช่วยหลายๆฟังก์ชันในร่างกาย นะครับ อาหารที่ต้องเลี่ยงเลยนะครับ ก็คือพวกน้ำตาลนะฮะน้ำตาลคือยาพิษ นะครับ พวกน้ำมันพืชทั้งหลายแหล่ที่มาจากอุตสาหกรรมนะฮะแล้วก็ พวกธัญพืชที่แปรรูปไปแล้วเป็นซีเรียลเป็นกราโนล่านะครับ ขนมปังขาวๆนะครับ แล้วก็พวกแผ่นแป้งทั้งหลายแหล่นะครับ พวกขนมปังพาสต้า เส้นพาสต้า ขอบพิซซ่าอย่างเงี้ยนะฮะแป้งพิซซ่า พวกเบเกอรี่เค้กคุกกี้นะครับซีเรียล oatmeal พวกนี้ก็ จะเป็นตัวที่แนะนำว่าควรจะต้องเลี่ยง นะครับ วิธีการที่จะเลือกทานอาหารเพื่อไม่ให้มีน้ำตาลสูงขึ้นมากหลังจากที่ทานอาหารไปแล้ว นะครับ ก็คืออย่าทานคาร์โบไฮเดรตเปล่าๆนะครับ ก็เวลาทานคาร์โบไฮเดรตก็ให้ทานคู่กับพวก อาหารอย่างอื่นด้วยนะฮะทั้งโปรตีนทั้งไขมันดีทั้งไฟเบอร์นะครับ อันที่สองนะฮะก็คือ เลือก ลำดับของการทานอาหารนะครับว่า ลำดับแรกเนี่ยก็ให้ทานอาหารที่ glycemic index ต่ำก็คือค่า จี ไอ ต่ำก็คือค่า จี ไอ นี่ก็คือ ถ้าเรากินปุ๊บแล้วมันดูดซึมช้าๆค่อยๆระดับน้ำตาลค่อยๆขึ้นเนี่ยเราจะเรียกว่า low จี ไอ แต่ถ้ากินปุ๊บน้ำตาลดูดซึมได้เร็วขึ้นได้เร็วเลยเนี่ยก็จะเป็น high จี ไอ นะครับฉะนั้นสิ่งที่แนะนำก็คือเลี่ยงพวกขนมปังพวก ธัญพืชไอ้พวก potato chips อย่างเงี้ยนะฮะ พวกนี้กินไปน้ำตาลจะขึ้นเร็วลงเร็วมันก็จะทำให้หิวบ่อย ครับ แล้วก็ ให้ทานมื้อเช้านะครับนะแล้วก็ทานอาหารให้เสร็จให้เร็วอย่าทานดึกเกินไป นะครับก็หลายๆคนก็ทะเลาะกันนะฮะว่าตกลงมื้อเช้าทานดีไม่ดีหรือว่าทำ fasting แล้วไปกินมื้อเที่ยงดีกว่านะครับก็ ถ้าแนวของ ดูเรื่องเกี่ยวกับ biological clock ในสมองเนี่ยก็จะแนะนำว่าทานมื้อเช้าด้วย นะครับอีกอันหนึ่งก็คือการทำ time restrict feeding นะครับหรือว่า time restrict eating คือจำกัดเวลาในการทานก็เหมือนกับ ไอ เอฟ นะครับทานกำหนดทานแค่เวลาแปดชั่วโมงนะครับหรือว่าไม่ทานอาหารหลังทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลแล้วก็คุมน้ำหนักตัวได้ง่ายขึ้น นะครับ หลีกเลี่ยงเครื่องเครื่องดื่มทุกชนิดนะครับที่มีน้ำตาลนะครับไม่ว่าจะเป็นชากาแฟ นะครับถ้าใส่น้ำตาลถือว่าไม่ดีต้องเลี่ยงให้หมดนะครับน้ำอัดลมน้ำผลไม้ด้วยนะครับ แล้วก็การเพิ่มไฟเบอร์นะครับในทุกๆมื้อเนี่ยนะครับก็จะช่วยทำให้อยู่ท้องนานขึ้นนะครับลดการดูดซึมไขมันตัวไม่ดีนะฮะลดความเสี่ยงเป็นเบาหวานได้ นะครับ อาจจะใช้ vinegar นะครับบางคนก็ใช้เป็น apple cider นะครับหรือว่า cinnamon นะครับตัวพวกนี้เนี่ยมีงานวิจัยว่า อย่าง apple cider นะครับมันก็จะช่วย ลดระดับน้ำตาลได้ลดการดูดซึมน้ำตาลได้ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยไม่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ ให้เดินนะครับเดินประมาณยี่สิบนาทีนะครับหลังมื้ออาหาร อันนี้จะเป็นตัวที่ช่วยนะครับลดระดับน้ำตาลในเลือดลงได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันสุดท้ายนี่ก็คือ การให้ ทานอาหารแบบมีสติ นะครับฉะนั้นถ้าโดยสรุปนะครับการทานเพื่อจะให้สร้าง energy ที่ดีเนี่ยนะครับต้องมีอาหารที่มีวิตามินแร่ธาตุสูงมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะครับก็ตั้งแต่วิตามิน วิตามินดีแมกนีเซียมโอเมก้าทรีวิตามินบีรวมสังกะสีต่างๆเหมือนที่ไล่มานะฮะ อันที่สองนะฮะทานโอเมก้าสามให้เพียงพอนะครับ นะจาก ธัญพืชนะครับจากอะโวคาโดถั่วนะครับ olive oil ปลาแซลมอน อันดับสามนะครับทานไฟเบอร์ให้เพียงพอ นะครับก็จะได้เป็นพรีไบโอติกแล้วก็จะช่วยได้ให้มีการสร้าง short chain fatty acid ขึ้นมา อันดับสี่เนี่ยให้ทานอาหารกลุ่มที่เป็นอาหารหมักดองที่มันเป็น มีโปรไบโอติกอยู่นะครับกิมจินัตโตะคีเฟอร์ซุปมิโซะนะครับแล้วก็ทานโปรตีนให้เพียงพอนะครับ อาหารที่คุณเนี่ยเลี่ยงเลยนะครับก็คือพวกน้ำตาลทั้งหลายแหล่นะครับนะน้ำมันนะครับโดยที่เฉพาะเป็นน้ำน้ำมันที่มาจากอุตสาหกรรมน้ำมันพืชต่างๆนะครับโดยเฉพาะอะไรที่ไปผัดไปทอดเนี่ยควรจะเลี่ยงนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับธัญพืชที่แปรรูปไปแล้วนะครับเป็นซีเรียลเป็นบาร์เป็นอะไรต่างๆพวกนี้ก็ให้เลี่ยงไปนะครับอันนี้ก็เป็นบทที่ทำให้เราเข้าใจว่าเราควรจะทานอาหารชนิดไหนบ้างนะครับ แล้วก็ในบทถัดไปนะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการนอนหลับ เกี่ยวกับเวลาในการรับประทานเกี่ยวกับ เอ่อ biological clock นะครับก็ เหลือไม่กี่บทแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อหนังสือเล่มอื่นกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับแล้วก็ เอ่อจะมีไล่อันนี้ไปอีกสักสามตอนนะครับก็จะจบหนังสือเล่มนี้แล้วก็เดี๋ยวจะต่อด้วยหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับชื่อ The Age The Age of Scientific Wellness นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเล่มนี้กันต่อนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับกด subscribe นะครับกดแชร์อย่าลืมที่จะกดด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ